ครับสวัสดีครับอยู่กับผมวีดูอัพ Channel นะครับ อยู่กับจอนบ้านแป้นเหมือนเดิมนะครับมากับดีเจหมูครับวันนี้มาอัดรายการครับ ดีเจซองดูฮีนะครับผม หลายคนก็อยากรู้ว่าเราอัดรายการเป็นยังไงครับ ไปดูกันเลยครับ นะดีเจหมูครับ
ครับผม
โบกล้องเลยครับผมนะครับเผื่อ เอฟ ซี เขาอยากดูนะครับผมนะ ก็ ครับ เริ่มชมกันเลยครับผม มาพี่มา ครับ กราบสวัสดีเพื่อนพนักงานชาวแพนโดล่า เสือสายดาวอังคารทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผมเช่นเคยนะครับกับจอห์นบ้านแป้นนะครับผม สำหรับเพลงที่จบไปนะครับมีเพลง นอนได้แล้วเสื้อกันหนาว นอนไม่หลับ มูฟไว้หรือเปล่าครับเยี่ยมครับ
Move on ครับ
อ๋อมูฟออนนะครับผม นะ ภาษาอังกฤษไม่ค่อยจะเก่งนะครับผม แล้วก็โง่ก็แค่เงียบ ยอม นะครับเป็นไงบ้างครับเจหมูครับสำหรับช่วงแรกของเรานะครับเพื่อนๆขอกันเข้ามานะครับ
ครับผม
อ๋อมีจดหมายนะครับเจหมูครับ
กี่ร้อยฉบับครับ
อ๋อผมช่วงแรกก็มีสี่ฉบับครับอ่ะคนละครึ่งนะครับผม
ครับ
ไปที่ฉบับแรกกันเลยนะครับผม ทู ดี เจ ซอมเขาเขียนมาอย่างนี้ครับ ซอมดูฮี อาฮิอาฮิ ขอเพลง หนึ่ง Move On ปาโมด สอง โง่ก็แค่เงียบ แพนเค้ก จากทีมงาน ไอ คิว ซี ฉีดเทียนขอบคุณค่ะเขาว่าอย่างนี้ครับ
มาที่ฉบับนี้นะครับ สวัสดีค่ะดีเจจอนบ้านแป้นดีเจหมูเมืองเลย ขอเพลงหน่อยค่ะ
ครับ
ขอเพลงนอนไม่หลับของทีแมนดาว ขอบคุณที่เปิดให้นะคะ เอฟ ซี ดี เจ ซองดูฮีค่ะ ขอบคุณครับ
อ๋อฉบับนี้เฉียบนะครับผม
ครับ
มาที่ฉบับนี้ครับ เขาไม่ไม่ได้ขอดีเจอะไรมานะครับเขาบอกเขาเขาเขียนมาเลยครับ ยอมของ เอดิโก้นอเชียงราย ให้น้อง เฟกแปดกะศูนย์เจ็ดจากบาวสโตเขาเขียนมาครับเขาไม่เขียนว่าดีเจอะไรนะครับผมนะ
คิดถึงนะ ครับผมมาที่ฉบับนี้นะครับ ทู ดี เจ Song ขอเพลงนอนได้แล้วของ The Toy มีคำคมมาฝากด้วยนะครับผม
มีคำคมเหรอครับ
ครับผม จะคมแค่ไหนไปฟังกันนะครับ ฮ่องกงมันอยู่ไกลไปห้องเธอแทนได้เปล่า อืม
เชียบ
แก้วอยู่ครับแก้วอยู่
น่าจะเป็นคนเดิมเนาะ
ครับจากทีมงานยืนคอยที่ซอยเดิมนะครับผมโอ้
เขาเปลี่ยนฉายาแล้วครับเนี่ย
ไม่รู้ครับผม
อ๋อครับช่วงแรกก็มีแค่นี้ครับจดหมายเยอะครับช่วงนี้ครับ นะไปฟังเพลงกันเลยนะครับผม
ครับ
ครับ อ่ะพี่ ครับก็มาถึงช่วงที่สองนะครับผม อ๋อดีเจหมู ก็
ครับผม
สำหรับเพลงที่จบไปนะครับมีเพลงวอนกฎของคนแพ้ Happy Wife Happy Life สุดหล่อ สุขสันต์วันเกิด สวมเขานะครับ ครับ มีจดหมายนะครับผมช่วงที่สองของเราครับไม่เยอะครับประมาณ ของผมสี่ฉบับครับของของคุณนะครับเยหมูครับ
สี่เหมือนกันครับผม
ครับไปที่ฉบับแรกกันเลยนะครับ ทู ดี เจ จอมมันแป้นขอเพลงวอน The Peace อะไรครับ คิดเบคิดแบ็กหรือเปล่าครับเยหมูครับ ผมไม่ค่อยเก่งนะผมนี่ภาษาอังกฤษนะครับ ฟังเองค่ะจาก เด็กหลังห้องข้างถังขยะวัดสั้นเขาว่าอย่างนี้ครับ
แก้ว ดีดีเคอ่านไม่ออกครับแก้วครับ
นะ
มาที่ผมนะครับฉบับนี้ ทูดีเจหมูเมืองเลยดีเจจอนบ้านแป้นขอเพลง เสื้อกันหนาว ศิลปินเตะตะวัน ฟินิชชิ่งลุลา
Finishing Featuring นะครับผม
ครับผม featuring ครับ จาก ตมทลก ถ้าไม่มีขอเพลงไม่มีนิยามของเตะตะวัน สงสัยจะมีครับดีเจจอนจัดไปแล้วนะครับ
นะถ้ามีก็เดี๋ยวจะเปิดให้นะครับ
ครับ
ครับ ทู ดี เจ ขอเพลง สุดหล่อให้ดีเจหมูเมืองเลยจากทีมงานคุณแม่ ดับเบิลยู เอส สิบเอ็ด ค่ะแก้วแก้วเขาว่าอย่างนี้ นะดีเจหมู ของคุณนะครับ
ทูดีเจวันอังคารขอเพลงสวมเขา ของแพรวพร้อมให้ทุกๆคนจากคนเงาเงาครับผม
ฉบับนี้ครับ ทู ดี เจ วันอังคารสุดหล่อ ทั้งสองค่ะขอเพลงหน่อยค่ะ เพลงกฎของคนแพ้ฟังเองจากอีแม่ บี เอ็ม อ่านะนะนะไม่มี เอ็ม นะ
ที่ฉบับนี้นะครับผม ทูดีเจวันอังคารขอเพลงสุขสันต์วันเกิดให้จอเจขัดผ้า เกิดวันที่หนึ่งธันวาคม อวยพรวันเกิดให้เขาด้วยนะคะสุขสันต์วันเกิดค่ะจาก มอเมียคนงามอ๋อ
เขามีกี่ฉบับครับสุขสันต์วันเกิดครับเอาให้หมดเลยครับดีเจหมูครับ
อีกหนึ่งฉบับนะครับผม สวัสดีค่ะดีเจสุดหล่อทั้งสองขอเพลง Happy Birthday มอบให้น้องโบวี่สุดสวยเซลห้าฉีดเทียนค่ะ เกิดวันที่ ยี่สิบแปดพค อวยพรให้ด้วยนะคะ พี่สาวคนสวยติดต้นค่ะ อืม
ฉบับนี้ครับของผมสุดท้ายแล้ว ทู ดี เจ จอนจัด เดี๋ยวเดี๋ยว จอนจัดวาสั้น ขอเพลงหน่อย เพลง Happy White Happy Light มอบให้อักษรย่อชอช้างเฟกสี่ เขาว่าอย่างนี้ครับ
ชอช้างหรือซอช้างครับ
สอช้างครับ
ครับผมสำหรับ อวยพรวันเกิดครับผมก็มีคำอวยพรนะครับผม ขอให้ ทั้งสองท่านนี้นะครับผมพบแต่ความสุขความเจริญนะครับ ความเจ็บอย่าได้ไข้ความไข่อย่าให้มี <laughs> ขอให้ถูกหวยลอยเบอร์ครับถูกแจ็คพอตร้อยยี่สิบล้านก็มาแบ่งพวกผมสักคนละล้านก็ได้นะครับผม
ครับ ผมไม่เยอะนะครับผมขอลูกอมห่อหนึ่งครับ
โอ้บอกคนละล้านคุณเอาห่อหนึ่งเลยเหรอครับ
ห่อเดียวครับห่อเดียวให้มันได้ก่อนครับ <laughs> ค่อยว่ากัน
ครับผมแล้วดีเจจอล่ะครับอวยพรไง
อ๋อก็ผมก็คิดสิ่งไหนขอให้สมปรารถนาอยากได้สิ่งใดซื้อเอาครับนะ
ได้แน่นอนครับ
ไปฟังเพลงกันเลยครับ
ครับ ยังพี่ได้อยู่ครับ
ครับก็มาถึงช่วงที่สามของรายการแล้วนะครับผม สำหรับเพลงที่จบไปนะครับผมมีเพลงดอกฟ้ารักไม่มีกฎเกณฑ์ หรือเราเคยเลยพบกัน วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า วันที่ไม่มีจริงเจ็บจนวันนี้ นะครับ เป็นไงบ้างครับเยหมูครับ
ครับผม
ของช่วงที่สาม มีแต่เพลงเพื่อนพนักงานเขาขอกันเข้ามาครับผม เป็นไงบ้างครับ เพราะอยู่เนาะ อาทิตย์นี้เนาะอ่ามีจดหมายครับช่วงนี้ครับสามฉบับครับ
อ๋อ อยู่มาเลยครับอยู่มาเลย
อ่าของผมก่อนครับดีเจหมูครับ
ครับผม
ทู ดี เจ สองหนุ่มสุดหล่อ ขอเพลงหน่อยจ้า เพลงดอกฟ้าของทรงไทยขอบคุณค่ะเขาว่าอย่างนี้
เอามาที่ฉบับนี้โอ้
ฉบับนี้ครับ
โอ้ โอ้ก็ไม่
คุณได้พูด
มาที่ฉบับนี้นะครับผม ทู ดี เจ วันอังคารขอเพลงเจ็บจนวันนี้บอดี้สแลมมอบให้ สาวเมืองปงคนงามศูนย์เจ็ด รอยแผลที่หาย มองไปยังเจ็บในความรู้สึกเพราะแผลมันบาดลึกลงไปถึงหัวใจ
<laughs> เฉียบ
จากมนุษย์น้อยคนเหงานะครับผม
เฉียบครับฉบับนี้ครับ
คำคม
มาถึงฉบับนี้ครับ ทู ดี เจ จอห์นสุดหล่อ ขอเพลงรักไม่มีกฎเกณฑ์หน่อยค่ะเปิดให้ได้ นะคะ จาก เอฟ ซี ดี เจ วันอังคารเขามีคำคมนะครับ ดี เจ หมู
อะไรครับผม
ทะเลก็มีหัวใจแต่ทำไมใครๆก็ไปหาเขาเขาว่าอย่างนี้
<laughs>
เขาเขียนสลับไปสลับมาครับฉบับนี้ผมก็เลยแบบจับใจไม่ได้ครับครับผม
อ๋อ มา มาที่ฉบับนี้นะครับผม ทู ดี เจ วันอังคารขอเพลงวันที่ไม่มีจริงของอีโบลา มอบให้ทุกๆคนนะคะจากต้นมะม่วงหน้าเคเค
หน้า เค เค
ครับผม
วสัน
โอ้บรรณาเด้อ
ฉบับนี้ครับ ทู ดี เจ สุดหล่อขอเพลง หรือเราเคยพบกันของปุ๋มพนัส หน่อยค่ะว่าอย่างนี้ จาก ดับเบิลยู เอส สี่ มอบให้กับ ดับเบิลยู เอส หนึ่ง เปิดให้ ฟังหน่อยค่ะว่าอย่างนี้ครับเจโม
มาที่ฉบับนี้นะครับผม ทีดีเจวันอังคาร
ทู ทู ดีเจ
ที่
ครับ
โอ้บนาดอก
คุณคะคุณย่านใครย่านแวว
มันเป็นเป็นมุกครับ
อ๋อ
มาที่ฉบับนี้นะครับผม ทู ดี เจ วันอังคารขอเพลง วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่าของแม็กเจมมนะ ให้ วาวา คิวงานกะศูนย์แปดจากใครก็ได้ขอบคุณค่ะอืม ได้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 
หมดแล้วเนาะจดหมาย
ครับช่วงนี้
ช่วง โอเคครับไปฟังเพลงกันเลยครับผม
ครับผม
ครับก็มาถึงช่วงที่สี่นะครับผม สำหรับเพลงที่จบไปนะครับ คืนก่อน เลียนแบบเธออย่าทำให้ฟ้าผิดหวัง ตายเปล่า เธอคือนางฟ้าในใจใจน้อย นะครับ ก็มีจดหมายอีก สามฉบับครับเจหมูครับของคุณมีกี่ฉบับครับ
สามเหมือนกันครับผมเส้นเคยครับ
ครับ ก็ไป ที่ฉบับแรกกันเลยครับ ทู ดี เจ วันอังคาร ขอเพลง ตายเปล่าลามนูน มอบให้สาวๆทุกคนที่น่ารัก จาก เหตุเกิดจากความเหงา
คน
ครับว่าอย่างนี้ครับ
คนไม่น่ารักฟังได้หรือเปล่าครับ
อ๋อได้หมดแล้วครับผมว่านะ
มาที่ฉบับนี้นะครับผม ทู ดี เจ วันอังคารขอเพลงอย่าทำให้ฟ้าผิดหวัง ให้ เค โอ บี เฟกสิบสอง ครับผม
แค่นี้แหละครับ
ครับ
ฉบับนี้ครับขอเพลงเตาะหรือเปล่าครับเจหมู
เตาะเนี่ย
หน่อยค่ะดีเจสุดหล่อของแพนโดล่า เขาบอกงี้ครับ
อืม
จาก เอฟ ซี ดี เจ
โอ้
เขาว่าอย่างนี้ครับ
ดีเจดีเจสุดหล่อของ ดีเจสุดหล่อของแพนโดล่าเลยครับ
ครับ
โอ้ขอบคุณมากนะครับผม ถึงสายตา
เอฟ ซี ดีเจหมูหรือเปล่าครับ
<laughs> สายตาดีไม่ดีก็ขอบคุณไว้ก่อนนะครับผม
สงสัยจะเป็น เอฟ ซี ดีเจหมูนะผมว่าฉบับนี้นะ
บนาดอก
ครับ
ได้หมดนะครับผม มาที่ฉบับนี้นะครับผม ทูดีเจวันอังคารขอเพลง เลียนแบบเธอ ดาฟูให้สาวปง ดงคนงามจากคนดีคนเดิมอ๋อ
ฉบับนี้ครับ ทูดีเจสุดหล่อขอเพลงไม่รักไม่ลง หน่อยค่ะเปิดเปิดให้ได้ ฟังเออไม่ไม่ใช่ครับ <laughs> ต้องขออภัยครับฉบับนี้ครับ เปิดให้ฟังหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ เอฟ ซี สุดหล่อเขาว่าอย่างนี้ครับ <laughs> เขาขออภัยครับฉบับนี้ครับ
อ่านไม่ออกเหรอ
ย่านคนแย่งแวว
เอาครับมาที่ฉบับนี้นะครับผม ทูดีเจวันอังคารขอเพลงคืนก่อนของไฮเปอร์มอบให้ทุกๆคนนะคะ จากผู้สาวคนหนึ่งอืมขอบคุณค่ะ
ครับ ไปฟังเพลงกันเลยนะครับ
ครับผม
ครับ ครับก็มีจดหมายตกค้างเนาะดีเจหมูคนละฉบับ
ครับผม
เขาบอกว่าดีเจวันอังคารขอเพลงหน่อยค่ะเพลงมาไม มอบให้คุณแม่ ดับเบิลยู เอส สิบเอ็ด เปิดให้ได้นะคะขอบคุณค่ะเขาว่าอย่างนี้ครับ
มาที่ผมนะครับผม ทูดีเจซองดูฮีขอเพลง ไดนาไมต์ของ บี ที เอส อยากฟังจากคุณแม่เฟกสามขอบคุณค่ะ ครับผม
ครับก็ผมก็เป็นช่วงสุดท้ายของผมแล้วนะเจหมูส่งต่อให้ดีเจหมูกันเลยนะครับกับช่วงลูกทุ่งนะครับ
ครับ
ไปฟังเพลงกันเลยครับ
ครับผม ครับผมมาอยู่กับผมครับดีเจหมูเมืองเลยกับทีมงานซองดูฮีเช่นเคยนะครับผม
ครับ
ช่วงลูกทุ่ง สำหรับเพลงที่จบไปนะครับผีสางนางไม้ของบุ๊กสุภการ น้ำตาของปีชาปัดภัย ฟิชเชอริงกระต่ายพนิพานะครับผม ให้เล่าดูแลกูของสารสารสินนะครับผม ดาวมีไว้เบิ่งของไหมไทยใจตะวัน บอแมนบอฮักของแซกซุมแพนะครับผม ครับผมสำหรับจดหมายครับช่วงแรกนะครับจัดเยอะๆเลยนะครับผม
มี
สุขจอนครับ
อะไรบ้างครับหยุมมาเลยครับ
สำหรับจดหมายนะครับผม ทู ดี เจ ซองดูฮีขอเพลงเท่าที่ฟ้าเพื่อนให้ มอบให้คุณพ่อมือใหม่ห้องเจ็ดกะศูนย์เจ็ดความหมายตามเนื้อเพลงจากคุณแม่ห้องสาม
ฉบับนี้ครับสวัสดีค่ะดีเจสุดหล่อขอเพลงดาวมีไว้เบิ่งหน่อยค่ะเปิดให้ฟังหน่อยค่ะ จาก เอฟ ซี ดี เจ หมูสุดหล่อ ดับเบิลยู เอส ซี
ขอบคุณครับ
อ๋อ ดีเจมี เอฟ ซี ด้วยเนาะ
นะ ไม่รู้ดีเจมีไม่สีไหน
เนาะ อืม
มาที่ฉบับนี้นะครับผมสวัสดีดีเจวันอังคารขอเพลงหน่อยครับขอเพลงน้ำตาของปีชาปัดภัย ฟิชเชอริงกระต่ายพนิพา ไม่ขอให้ใครอยากฟังครับขอบคุณครับ
ฉบับนี้ครับ ทู ดี เจ สุดหล่อขอเพลง บอแมนบอฮักของแซก ชุมแพ หน่อยครับ จาก เอฟ ซี ตัวยงพาพิมพ์ขอบคุณครับเขาว่าอย่างนี้ครับ
ครับผม
หมดหรือยังครับ
มาที่ ไลน์ Message ฉบับนี้นะครับผม
ครับ
ขอเพลงให้เล่าดูแลกูของสารสารสินนะครับผม ให้กับ ทุกๆคนที่ว่า ไปแต่งงานแล้วอวยพรให้นะครับ
มีอะไรไหมครับ
ไม่มีแล้วครับผมไปฟังเพลงกันต่อเลยครับผม
ครับ
ครับ คุขี้บะคุขี้ บะคุขี้ เขาบอได้บอกว่าเขาสวัสดี ครับมาอยู่กับผมช่วงที่สองนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับสำหรับผลงานเพลงที่จบไป บักฮูขี้ของจ่าสิงห์ชัยนะครับผมเล่นว่าวของเพชรสหรัฐ เริ่มใหม่บ่ได้ดอกของเบียร์พร้อมพงษ์ คนของใจของแจ็คลูกอีสาน หน้าที่ใครหน้าที่มันของข้าวทิพย์ธิดาดิน ฟิชเชอริงกระต่ายพันนิพานะครับผม สำหรับ เพลงที่จบไปนะครับ บักฮูขี้นี่ก็คือถ้าเรียกแบบสุภาพก็คือเรียกได้อีกอย่างหนึ่งนะครับผม
ไอ้รูตูด
หลายอย่างครับไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่เหรอครับ
ครับ คุณรูทวารหนัก
เล่นไปเนาะดีเจหมู
ไปครับผม มาช่วงตอบจดหมายครับผม
ดีเจวันวันพุธเขาว่าอย่างนี้ <laughs> ผิด
เอาเหรอ
ผิดวันหรือเปล่า
เอาผิดวันแล้วโอ้โห บนาดอกหยอดให้ถูกกล่องนะครับผม
อ๋อกรุณาหย่อนให้ถูกกล่องด้วยนะครับ ไม่ไม่ใช่ดีเจคิตตี้นะครับผมนะ
เอาเปิดให้แล้วเอาจัดเลย
เออเขามีฉายาด้วยครับดีเจหมู
อะไรครับ
ดีเจคิตตี้ครับเขาให้ฉายาเขาก็บอกว่าดีเจรถบั้มดีเจรถบั้มผมก็เดินผ่านดีเจอะไรวะรถบั้มรถบั้มเขาว่าอย่างนี้
อ๋อ หน้าโหดหมดคิตตี้ครับ
อ๋อ
สไตล์แรปๆหน่อยนะครับผม
เดี๋ยวผมจะอ่านให้เขาครับเดี๋ยวให้ดีเจคิตตี้จัดให้แล้วกันนะครับ
ครับผม ครับผม
ทุดีเจวันพุธขอเพลง เล่นว่าวเพชรสหรัฐ ให้พ่อหนุ่มคนนั้น คนที่ทำประตูห้องน้ำ และ ผาผนังเลอะ <laughs> ในในเช้าวันที่สิบเก้า ทับสิบเอ็ด สองพันยี่สิบ ที่หลังก็เช็ดให้เรียบร้อยนะครับ เดือดร้อนคนอื่น ฝังประตูสามเขาว่าอย่างนี้ <laughs> จาก เบาได้เบาเขาว่าอย่างนี้ <laughs> ฉบับนี้เนาะ เขาเขียนเซลกันด้วยเจหมู
<laughs> มาที่ฉบับนี้นะครับผม ทูดีเจซองดูฮีขอเพลง หน้าที่ใครหน้าที่มัน ของข้าวทิพย์ธิดาดิน ฟิชลิงกระต่ายพานิพา มีคำคมเลยครับผม
ว่ายังไงครับ
ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดแล้วครับ ก่อนจะรักคนอื่นก็รักตัวเองก่อนครับ
ถึงฉบับนี้ครับขอเพลง หน่อยครับดีเจ ขอเพลงเริ่มใหม่ได้บอ
อะไร
<laughs> ติดสตันครับ <laughs> เขาเขียนดินชอดินสอ <laughs> ดินสอเออดีเจหมูก็ไม่แก้ให้เนาะ
เออ เออเอาเต็มที่เลย
<laughs> เล่นเองแก้เองนะครับ
ครับ
อืม เริ่มใหม่บอได้ดอกเขาว่าอย่างนี้ครับ cover เบียร์พร้อมพงษ์เปิดให้หน่อยครับขอบคุณครับว่าอย่างนี้ครับต้องขออภัยนะครับ ผมไม่เห็นจริงๆ <laughs> มันเลือนลาง
ครับผมมาที่ฉบับนี้ ทูดีเจวันอังคารขอเพลงหน่อยครับ ขอเพลงบักฮูขี้
เพลงนี้กำลังดังนะครับดีเจหมู
ครับผม หรือไอ้ คุณรูทวารนั่นแหละครับ
ถ้าผมเรียกเรียกคุณรูตูดนะครับ
ครับผมเอาครับคำคมคำคม เขาไม่ได้บอกนะครับว่าเขาเลิกรัก แต่เขาบอกว่า ไม่ต้องโทรมาแล้วนะ
ฉบับนี้ครับ ดีเจขอเพลงหน่อยครับ เพลง คนของใจ ของแจ็คลูกอีสานให้ จี แอล ต่อเต่าคนรอ ทีมคัตติ้งเขาว่าอย่างนี้ครับเจหมู
ครับผม
หมดยังครับเจหมูครับ
ครับผมช่วงนี้หมดแล้วครับไปฟังเพลงกันต่อครับผม
ครับไปเลยครับ
ครับ ไอ้จอนมันอ่านสะดุด
มันมันดินสอพี่มันไม่เห็นมันมันเลือนพี่เห็นไหมตรงเนี้ยเนี่ย
เอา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 ไปต่อ ครับรายการก็ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับผม ทีมงานซองดูฮี อะฮีอะฮีของเรานะครับผม
อันนี้เองเนาะ
ครับผม ครับผม ทีมงานซองดูฮีก็ดำเนินรายการมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับผม สำหรับเพลงที่จบไปจนกว่าของไผ่พงศธร ยังฮักไผ่ได้อีกบ่อของมนแคนแก่นคูน ฟิชเชอริงมินตราอินทิรานะครับผม ตอกมัดใจของแมนมอเตอร์ไซค์ เท่าที่ฟ้าเพิ่นให้ของต่ายอรไทย ฮักห้างของเต้ยอภิวัตร เช็คอินที่ดินแดงของไผ่พงศธร มักบ่าวรุ่นน้องของแพรวพราวนะครับผม แม่ห้างมหาเสน่ห์ไหมไทยใจตะวัน เสี่ยงตาน้อยอีทโปงลางเสียสาวที่สวนหอมของออสพับล็อก ตาฮักนอ ของเนตรพรอำนาจ สหายสุราของมาลีฮอนน่าจอรอคอยของ หมูพงเทพเจียนตายของวุฒิป่าบอลนะครับผม แล้วก็มาต่อจดหมายนะครับผม ทูดีเจ ซอมดูฮีขอเพลงแม่ห้างมหาเสน่ห์ให้กับ ไอ ไอ คิว ซี ฉีดเทียน จากเด็กแว้นหน้าหม้อขอบคุณครับ
ฉบับนี้ครับดีเจหมู ดีเจหมูขอเพลงแหน่จ้าเพลงสหายสุรา มอบให้ทีมงาน ห้วยหมาโก้ง ทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะว่าอย่างนี้ครับ
มาที่ฉบับนี้นะครับผม ทูดีเจ ซองดูฮีขอเพลง มักบ่าวรุ่นน้อง กับเพลงแม่ห้างมหาเสน่ห์มอบให้ยายเท่า ดับเบิลยู เอส สิบสาม ความหมายตามเนื้อเพลง จากลูกหลาน ดับเบิลยู เอส สิบสาม ครับผม
ฉบับนี้ครับ ดีเจ อ้าวเสียงไม่มีอ่ะ อ้าว
มัน
นี่หัวหน้าดอก เช็ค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  เครื่องเสียครับท่านผู้ชมครับ เครื่องเสียพอดีครับดีเจเวสเตะปากครับ ครับ มาแล้วครับผมหลังจากดีเจเบสเตะปากนะครับผมนะ ครับ ฉบับนี้ก็ ทูดีเจ วันอังคารค่ะ ขอเพลงหน่อยค่ะเพลงเป็นตาฮักเนาะมอบให้ แม่น้องเอวาจากแม่น้อง บี เอ็ม ค่ะว่าอย่างนี้ครับ
มาที่ฉบับนี้นะครับผม ทูดีเจหมูเมืองเลยแก้วเอา <laughs> เขาเขียนมาอย่างนี้ครับผม ขอเพลงหน่อยค่ะ
เอฟ ซี ครับ
เสียงตาน้อยของอีทโปงลางนะครับผม ขอบคุณนะคะดีเจ แก้ว <laughs> ได้ครับได้ครับฉบับนี้ได้ได้
สวัสดีครับ ขอเพลงเสียสาวที่สวนหอม มอบให้ กท ส้มสุดสวย แว็กเซตติ้ง จากคนแอบมองครับประมาณนี้ครับ
ให้เจ๊ส้มเหรอครับ โอ้
อ๋อเจส้มนั่นเองนะครับ
ต้อง ครับต้องมีเรื่องกับดีเจชอนนะครับผม <laughs> ดีเจจอนก็แอบมองอยู่นะครับผม ครับน่าจะไปยกข้าวได้มัดใหญ่ดีครับ
โอ้โห เซลหาหยอกนะ
ครับผมหยอกหยอกครับผม
ส้มสุดสวยนะ
ครับผมคนสวยก็สวยเหมือนเดิมแล้วครับผม ครับผมก่อนอื่นเราก็ต้องขอขอบคุณพี่เบสสุดหล่อกับพี่สุโบสุดสวย แล้วก็ ที แอล พี่ต้อมและซุปพี่เนียนนะครับผม
น้องๆนะครับที่น่ารักที่ทำงานแทนพวกเรานะครับผม เนาะดีเจหมู
ครับผม พวกเราก็มีอะไรบ้างครับพบกันวันอังคารหน้านะครับผม ก่อนอื่นพวกเราต้องลาไปก่อน พวกเราทีมงานซองดูฮี
อาฮิอาฮิอาฮิ
ต้องขอขอบคุณและ สวัสดีครั
ดีครับ
บ และขั้นตอนให้ไปกินข้าวเร็วๆเนี่ย
ครับก็เสร็จกันแล้วนะครับเป็นไงกันบ้างครับผมครับก็เสร็จแล้วครับผมสำหรับ การอัดรายการของดีเจหมูกับดีเจจอนครับนี่ครับเป็นไงบ้างครับสัมภาษณ์หน่อยครับเจหมูครับวันนี้
วันนี้สุดยอดมากครับ
ดูจดหมายนะครับผมเยอะมากนะครับ
อาจ อาจอยู่ดีเครื่องแห้งครับผม
เครื่องแฮงครับดีเจเบสเตะปากนะครับผมพี่เบสคนรอเรานี่เองนะครับ นะ นะก็มีอะไรนะครับผมวันนี้ก็ เนาะมาอัดรายการกับเจหมู ที่ทุกคนอยากรู้นะครับก็การอัดรายการเป็นยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ คอมเมนต์มาได้ครับว่าเอ้ย ทำต่อไปหรือยังไงหรือไม่ต้องทำแล้วนะ <laughs> นี่ครับจีเบสครับคนหล่อนะครับที่อัดรายการให้เรานะครับดูนะครับกำลังยืดเส้นยืดสายนะครับ นะไปแล้วครับไปแล้วเข้าทำงานก่อนนะครับบ๊ายบาย